เกมแนว FPS ที่เป็นเกมยิงที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ ท่านผู้ชมเนี่ยก็ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้กัน คลิปนี้ก็มีการเอาเกมมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Much thinking, but everyone can feel it in the air. Do you know I am fading?
เกมแนว shooting ผสมแนว horror กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า T D Z four Heart of Pripyat นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเนื้อเรื่องด้วยนะ ก็คือเกมเนี่ยมันจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่จะต้องออกเดินทางไปตามหาพ่อของเขาที่หายตัวไปเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์แล้วก็จะมีซอมบี้ด้วย ตัวเกมเนี่ยจะมีการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ในหมู่บ้านด้วยนะครับมีการใช้กระสุนหรือว่าปืนที่หามาได้แล้วก็จะมีจำกัดตัวของลูกกระสุนด้วยนะครับเมื่อเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงการใช้งานด้วยว่าเราเนี่ยจะใช้ปืนไหน แล้วก็กระสุนแบบไหนให้มันพอดีกับในแต่ละด่านนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทำมาได้ดี แล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปติดตามกันด้วยนะภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Body Cam กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Red นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงกันที่จะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆตัวเกมเนี่ยอาจจะคล้ายๆตัวของ Body Cam กราฟิก Body Cam เนี่ยมันเกินมากๆนะครับตัวนั้นแต่ว่าในมือถือของเราเนี่ยก็มีเกมนี้แหละที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงพอสมควรในเรื่องของกราฟิกนะครับหรือว่าเรื่องของการยิงนะมันก็ทำออกมาได้ดีแรงถีบปืนต่างๆค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆตัวเกมเนี่ยก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้เลือกใช้กันแต่ว่าด่านภายในเกมก็อาจไม่ได้มีเยอะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นนะครับจะเป็นภาพบุคคลที่หนึ่งนะครับก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Fate นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Fate เนี่ยจะเป็นเกมยิงกันที่จะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสวยมากๆเลยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ ตัวเกมนี้ยังไม่มีอะไรที่เยอะนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับจะเป็นโหมดหนึ่ง versus หนึ่งเท่านั้นหรือว่าดวลหนึ่ง หนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากไปลองเล่นเกมนี้เนี่ยครับก็สามารถไปลองได้นะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆกราฟิกเงากราฟิกแสงคือทำออกมาได้ดี แล้วก็ตัวเกมยังสามารถแต่งหน้าตัวละครได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะปรับแต่งอย่างไรนะครับปรับแต่งอวตารได้ตามที่เราต้องการเลย ตัวเกมก็มีประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้เพราะว่าตัวเกมยังไม่มีอะไรมากมายนั่นเองนะฮะเกมภาคต่อกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมอย่าง The Fall two Zombie Survival นะครับต้องบอกเลยว่าภาคแรกเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี ภาค สอง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอีกเกมหนึ่ง นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมี map ที่เราเนี่ยได้ไปผจญภัยกันค่อนข้างเยอะ ตัวเกมนะครับจะไม่มีการเลือก map นะมันจะเป็นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะจบเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยระหว่างทางด้วยเหมือนกันมีการฟาร์มทรัพยากร มีการฟาร์มของเพื่อ จะเอาไปสู้กับซอมบี้แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีเกมเวอร์ชันทดลองให้เราได้ไปลองเล่นก่อนนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปซื้อกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเกมก่อนนะครับก็สามารถไปเล่นเวอร์ชันทดลองกันได้นะครับหรือว่าใครที่ติดใจหรือว่าอยากจะซื้อเกมเพิ่มก็ไปซื้อกันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเนาะก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนวยิงอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมแนวยิงไดโนเสาร์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Bloody ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปกำจัดไดโนเสาร์บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องกำจัดแล้วก็ออกมาจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งไดโนเสาร์ภายในเกาะแห่งนั้นก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยก็จะมีตั้งแต่ไดโนซอรัส แรปเตอร์ ทีเร็กหลักๆภายในตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยจะต้องกำจัดไดโนเสาร์ให้หมดจะใช้ปืนอะไรยิงก็แล้วแต่เราซึ่งตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นผ่อนคลายได้เหมือนกันนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะเป็นเกมแบบ Open World เนาะให้เราเนี่ยเล่นตามที่เราต้องการเลยเราจะเดินไปไหนเราจะทำอะไรก่อนก็แล้วแต่เราเลย ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะฮะเกมยิงปืนที่มีภาพกราฟิกสวย แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้มือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bright Memory Infinite นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมยิงปืนที่จะผสมดาบภายในตัวนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับมี cutscene ที่สวยนะครับมีภาพที่สวยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของอารมณ์เกม Dark Souls หน่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการ dash หลบการโจมตีด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลก แล้วเราเนี่ยได้ถูกส่งไปตรวจสอบในสถานที่ต่างๆ เพื่อศึกษาว่าพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรวจสอบต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะได้พบเจอกับเหล่าปีศาจต่างๆ ด้วยนะครับที่จะคอยคุ้มกันสถานที่เหล่านั้นอยู่ ตัวเกมนะครับเขาเนี่ยยังรับรองระบบ joy controller ด้วยนะครับรับรอง refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยเครื่องไหนเล่นไหวก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี กินสเปคโคตรๆเลยนะสำหรับตัวเกมนี้เกมแนวซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Hunter ทู นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมภาคต่อนะฮะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมภาคต่อที่อัปเกรดในเรื่องของกราฟิก แล้วก็อาวุธปืน มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวเกมนะครับยังมีโหมด live mode ให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เป็นแบบโหมด sniper โหมดปืน Assault Rifle แล้วมีการอัปเกรดปืนในตัวเกมด้วยนะครับ มีปืนหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือแล้วก็เป็นแนวสายลับกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า I am Your Best นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสายลับที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว เหมือนว่าเราเนี่ยจะถูกตามล่าจากทางฝั่งขององค์กรของเราเอง ไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยได้ไปทำอะไรไว้นะครับ เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับองค์กรของเราแล้วก็หลบหนีให้ได้ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆ เพราะว่าในระบบ combat ของเขาเนี่ยหรือว่าระบบการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างจะดีในการหลบหนีนะครับ เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับเราสายลับต่างๆ แล้วเราเนี่ยจะต้องแย่งอาวุธมาจากสายลับคนที่เราไปต่อสู้ด้วยให้ได้นะเพื่อต่อสู้กับคนต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งอาวุธปืนที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ปืนพกไรเฟิลแล้วก็รวมไปถึงกับดักที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลย ตัวเกมนะครับมันจะมีการผสมแนว free running นิดหน่อยก็คือการวิ่งในการต่อสู้ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกมันจะออกแนว comic หน่อยๆนะครับ มันจะเป็นงาน art หน่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับเปิดให้เฉพาะในทางฝั่งของ iOS เท่านั้น Android เนี่ยยังไม่มีให้โหลดนั่นเองนะฮะ ลงมือถือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Delta Force นั่นเองนะครับ หลายคนก็รอคอยในทางฝั่งมือถือกันอย่างมาก เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็ได้ลงทางฝั่ง พี ซี กันแล้ว แล้วก็กระแสเนี่ยจะแรงมากๆเลยทางฝั่ง พี ซี นะครับ แล้วก็มือถือตอนนี้เปิดให้บริการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับก็ยังอิงฝั่ง พี ซี เลยนะครับ ทั้งโหมดที่เป็น ยี่สิบสี่ วี ยี่สิบสี่ แล้วก็รวมไปถึงโหมดที่เป็นโหมด loot ของก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมือถือเองเนี่ยก็ยังสามารถเล่นกับ พี ซี ได้ด้วยนะครับ cross platform กันได้นะ ก็ถือว่าดีเลยนะสำหรับใครที่แบบเล่นทางฝั่ง พี ซี อยู่แล้วเล่นกับเพื่อนที่เป็นฝั่งมือถือด้วยเนี่ยก็คือแบบดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถตกแต่งปืนได้ตามที่เราต้องการก็คือการแต่งปืนเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสมจริงมากๆเลยนะครับ ตัวปืนก็จะมีระบบ skin ปืนที่เพิ่มเติมเข้ามาให้มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นแต่ละตัวละครก็จะมีอาชีพหรือว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูละกันนะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวล่าสัตว์ที่มีความสมจริง แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Way of the Hunter Wild America นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมแนวล่าสัตว์ที่ ค่อนข้างจะมีความสมจริงมากๆในเรื่องของการยิงวิถีกระสุนต่างๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีสัตว์ให้เราได้ไปเลือกล่ากันเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยเป็นรูปแบบ Open World ให้เราเนี่ยได้เดินไปอย่างอิสระเลย แต่ว่าหลักๆของตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็นอกเหนือจากการเล่นตาม quest ก็สามารถเล่นตามใจเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วย ตัวเกมนะครับก็มีการซื้อปืน ซื้อไอเทมต่างๆ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถล่าสัตว์ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย ภาพกราฟิกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้ เกมเนี่ยเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่ง ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ สามารถไปซื้อเล่นกันได้นะ เป็นเกมที่คุ้มมากๆ แล้วก็ระบบที่น่าสนใจของตัวเกมนี้อีกก็คือเมื่อเราเนี่ยยิงสัตว์เสร็จแล้วนะครับ เราเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าตัวของกระสุนเนี่ยไปโดนจุดไหนของสัตว์ ถึงทำให้ตัวสัตว์เองเนี่ยล้มนั่นเองนะครับ เราเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะสามารถวางขายเนื้อสัตว์ได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ผู้เล่นว่าจะล่าในส่วนไหน ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว FPS ที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม